ท่านผู้ชม โอ้โหไซส์อ้วนๆเลย นี่ดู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  ดู เต็มปากเต็มคำครับลุงแจ็ค ไซส์อ้วนๆเบ้งๆครับ
ลุงแจ็คจัดให้อีกแล้ว ไม่เป็นไรแต้มแรกของเราถึงจะตัวเล็กแต่ก็ดี
เฮ้ยตัวเล็กก็สุดยอด
อ๋ออันนี้ทอดอร่อยนะเนี่ยตัว
เย้ เด้อ นี่บอกแล้วถ้ากัดเต็มปากดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้ลากมาลากมา โอ้ นี่ ยอดครับผมมันคือโต ป้าเอวก็บานเลย น้ำลงเลย เหยิน เหยิน มาถ่ายรูปไหม นี่แน่ มาลูก เต็มคอ ดีนะส่งทัน กดดิ ใส่เนี้ย ปาด เต็มคอ ดีนะกดลง ดูดิปาดบัก แจ็คเล็กอุ้ย ลุงแจ็ค นี่ลุงแจ็คครับท่านผู้ชม โอ้โหสายอ้วนๆเลย นี่ดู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  ดู เต็มปากเต็มคำครับลุงแจ็ค ใส่อ้วนๆเบ้งๆครับ เฝ้าเลยครับลุงแจ็คนี่ สุดยอด เธอ ไซส์ใหญ่ด้วย ไม่น่าเชื่อว่ามีตัวใหญ่ <laughs> ไอ้ยะ น้ำขนาดเนี้ย บอกแล้วมิดคอ ทุกตัวครับเนี่ยดูไม่มีหลุดเลยครับท่านผู้ชม ดูดิ โอ้โหเต็มปากเหี้ยลอกกูเปื่อนเมิด ดูดิขยับ 2-3 รอบ นี่ถึงมาตีเดียวตรงนี้ เนาะ นี่ดู เต็มปาก
นี่ใช่เหยื่ออะไรพี่
เหยื่อลุงแจ็คครับ
โอ้โหลุงแจ็ค
เหยื่อลุงแจ็คครับน้องเข้าใจไหมน้องน้องเหยื่อลุงแจ็คน้องนี่ใส่ก็สวยๆครับน้องๆนี่ บอกแล้วลุงแจ็คมันสุดยอด ฝากด้วยครับลุงแจ็คนี่ เจ้า
ปลาตัวเล็ก
ตัวน้อย มันกัดเต็มปากมันก็ เจ็บกันเด้อ นี่บอกแล้วถ้ากัดเต็มปากมึงโดนบอก กูได้นี่ เต็มปากคือกันหรอวะนี่อ่ะ อย่า เต็มปากคือกันบอกแล้ว อย่ามากัดให้เห็น ตัวที่สามครับปักลุงแจ็คครับทุย ดูดิไม่มีหลุดครับ ใส่แบบ ปลาเกลือนี่ ลุงแจ็คลูกแจ็คลูกแจ็ค เอาอยู่หมดนี่พอแล้วครับนี่ ลุงแจ็คไอหัวงอก ลากมาเลย ลากมาเลย ลากค่อยๆตึงๆสายตึงๆ สายตึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้ลากมาลากมา โอ้
แต้มที่สอง
มันสุดยอดจริงๆเลยเฮ้ย
อันนี้ใช้ดับแนวเห็นไหมดับแนวเราก็มานะ มันจะเป็นลุงแจ็คดับแนวคาวมือ นี่หมานแต้มที่สองของวันนี้ อันนี้แต้มที่สองนะที่ตกได้ตั้งแต่ตกมา ตัวนี้อ้วนอยู่เนาะแต่ว่ามันตัวเล็ก
ใช่
ฝากด้วยนะคะดับแนว
นี่ มาอีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม นี่กับเหยื่อ ลุงแจ็คคือเก่าครับนี่
หมาอีกแล้วแต้มที่เท่าไหร่เนี่ย
แต้มที่สี่ครับ
โอ้โห
กับเหยื่อลุงแจ็คครับกับปลานาน้ำท่วม นี่
ไม้แบบนี้ก็มีปลาเนี่ย
มีปลาแล้วครับ นี่ลุงแจ็คเต็มปากเต็มคำ ฝากไว้นะครับแจ็คหัวงอกนี่ สุดยอด
ไม่ต้องถ่ายแล้ว โอ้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 อะไรกัดวะ
อ๋อใส
หลุดไหม
ดูดิ เอาจนได้ มีปลาใหญ่เสือเฮ้ย
อย่างอ้วนเลย
ดูดิ ลงคอทุกตัวดู <coughs> ดูดิปลา ไม่ได้พูดเล่นนะครับนี่ครับเหยื่อแจ็คลุงแจ็คกับสีเดิมครับไอ้งงอกนี่ เต็มปากเต็มคำปอดลงคอทุกตัวครับ สุดยอด เจ้านี่
หมายนี้
หมายข้างทางเลยครับ หมายข้างทางหมายธรรมชาติ เอาจนได้
โอเค
รู้เรื่อง
ตัวใหญ่
ตัวน้อย
อยู่นะ อยู่
ชวบ แต้มที่6ของวันนี้ครับสุดยอดครับ ลุงแจ็ค พอแล้วครับลุงแจ็คแป๊บโพนี่ไม้สวยๆ สุดยอดแก้ว อยู่ เต็มปากทุกตัวอีกแล้ว นี่ ว้า กัดเป็นกลืนครับเหยื่อ ลุงแจ็คนี่ นี่ เดี๋ยวดูครับ กัดเป็นโดนกับเหยื่อลุงแจ็ค กับปลานาน้ำท่วมครับนี่ ฝากงานนะครับ เหยื่อลุงแจ็ค เต็มปากเต็มคำ คือเก่าครับพี่น้อง นี่ สุดยอดครับผมหมานๆคือเก่า นั่นไง นั่นไง อุ้ย อยู่ ติดทั้งหญ้า โอ้หลุดซะเนาะ นี่แน่ ต้องลงคอแบบนี้ถึงจะอยู่ นี่ ลุงแจ็ค กับ สีส้มครับ สุดยอดเลยครับลุงแจ็ค ฝากผลงานด้วยครับลุงแจ็คสีส้ม มาคือเก่าพี่น้อง ยอด เก็บ ปลา ไม่ทัน อีหยังวะ ฮัลโหล
เอ้ยไปอักเอาปลาทางไหนเนาะ
นี่แหละแถวเก่าแล้ว
โคกปีบนะบอก
แมนวนไปวนมาเท่านี้แหละ
เหรอ ได้โตแล้ว
8
โอ้ ดาลี่ได้จักโต
2
โอ้ดาลี่คือหมานเหรอวะ
เห็ดหลุดเป็น10
โอ้ อยู่นี่ห้อนว่าสันว่าสิใกล้แล้วเราก็จะกลับแล้วล่ะ
นี่ก็วนกลับอ่ะเนี่ย
เออ
เด็กตัวเหรอ
เรื่อยได้3ไอออฟไป4
ซื้อน้ำเมาอ่ะ
มันน้ำมันมันได้หลายอยู่บ่แม่นแม่ มันได้จักโตมันว่า5 6 7โตอยู่บ่ วิวก็ได้6
บ่ ป่ะหมานเลยป่ะ
เออ
วนแถวนี้นะนี่
บ่
เราจะกลับไปหมองเก่าแหละ
แต่รีบบ่ตื่นเต้นบ่โทษบ่ได้ปลาแล้ว
เว้ย ตัวมันน้อย
บอก
ปุ๊บ
เออบอกแล้วว่ามื้อนี้
นี่แน่
ปลากันยังวะ
ได้อีกแล้วตัวนึงนี่นี่
นี่
ตีโชว์เลยนี่
ดารี่บอก
ผมนี่แหละ
โอ้
นี่
เอาตีปลาซะ
โอเคโอเค
โอเค
ครับผม โอ้โหเธอดูเธอดู ตัวเบลอเลย
อืม
เอ้ย เอ้ย อืม อื้อหือ
แม่ก็ตื่นเต้นเราเซาตื่นเต้นกับเธอแล้วเธอได้เยอะกว่า
ตัวที่9เลยยันเอ้ย บอกแล้วเหยื่อแจ็คมันดี เอ้า ใครบอกว่าเหยื่อแจ็ค แจ็คมันสุดยอดเหยื่อแจ็คมันสุดยอด จ้ะนี่ แจ็คของนี่โอ้โหสีส้มคือเก่าพี่น้องสุดยอด